เปิดตลาดกล้วยไม้ครับคุณผู้ชม สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศดีครับคุณผู้ชม ฝนไม่ตกมา 2 วันแล้วนะครับเนาะ ช่วงฝนตกเขาก็เข้าป่ากันไม่ได้คุณผู้ชม หาอะไรก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นต้นไม้ก็ลำบาก พอฝนเริ่มหายเขาก็เริ่มเข้าป่าหามาขายให้อีกเหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้มีอะไรสวยๆ บ้างก็ลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับเนาะ เอามาตรงไหนดี เอาตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะ วันนี้ได้สามปอยหลวงกองามคุณผู้ชม งามมาก ทรงดีมาก ทรงตั้งแบบ โอ้โห ต้นเขียวสดสมบูรณ์มากคุณผู้ชม แล้วช่วงนี้เขาได้น้ำฝนนะครับเนาะ กำลังแตกหน่อใหม่มา เป็นรากเป็นกอเป็นเหง้าแบบนี้ โอ้โห คือดีมาก เอื้องสามปอยหลวงเป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในวงแวนด้านะคุณผู้ชม แวนด้า แวนด้าก็จะเลี้ยงง่ายชอบแดด กอนี้นี่เอาไปมัดติดกับขอนไม้ ต้นไม้นี่งามเลยคุณผู้ชมดู ต้นตั้งแบบฟอร์มดีนะครับ เป็นฟอร์มดีเลย นี่ เป็นกอแบบนี้เลยนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 สามปอยหลวงกอนี้ราคา 750 บาทครับคุณผู้ชม งามมาก สุดๆ นะครับ นี่สุดๆ เลย 750 บาท ระบบรากแน่นนะครับนะ อันนี้ขอวางข้างล่างนะครับนะ แล้วก็มารายการถัดไปคุณผู้ชม เอื้องคำ ป๊าด งามแท้ เป็นเอื้องคำไม้กอนะครับ อันนี้ไม่ใช่คำหลวงนะคุณผู้ชม เป็นตัวเอื้องคำธรรมดา เป็นไม้กอแบบงามมากนะครับนะ เอาไปมัดติดกับต้นไม้หรืออะไรต้นหมากนี่อย่างงามเลยคุณผู้ชม คือทรงดีมาก แล้วก็กำลังแตกหน่อออกมานะคุณผู้ชม กำลังแตกหน่อออกมาเลย เดี๋ยวผมจับไปโดนหน่อหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่โดนเนาะ ยังไม่โดน หน่อกำลังออกมาแดงๆ เลยคุณผู้ชม พอหน่อเขาออกมาปุ๊บ มันก็จะมากับพร้อมรากนะครับ กอนี้ 500 บาท คุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับนะ วันนี้จะได้เป็นแบบไม้กอๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีอะไรเอ่ย สาม เอ้ย ไม่ใช่สามปอย ฟ้ามุ่ยครับ ฟ้ามุ่ย โอ้ ฟ้ามุ่ยอันนี้ก็งามคุณผู้ชม เป็นฟ้ามุ่ยหลวงนะ ต้นก็ค่อนข้างยาว แต่ว่ามันเป็นไม้กอนะครับ ไม้กอฟ้ามุ่ยก็หายากนะครับเนาะ ไม่ค่อยมี ต้นนี้ก็มีอยู่สามยอด สามหน่อเลย สามลำต้นนะครับนะ ติดต่อเข้ามา 0882721656 จะมัดตะแคงแบบนี้ก็ได้ ทรงเขาก็จะห้อยๆ ย้อยๆ นะครับ ทรงเขาก็จะห้อยๆ ย้อยๆ 750 บาทครับคุณผู้ชม รายการถัดไปคุณผู้ชมเอื้องผึ้งโอ้โหอันนี้นี่คือใบมันแบบ ใบหนาใบใหญ่มากนะเป็นแพรยาวแบบนี้เลย เป็นแพรยาวแบบนี้เลยงามคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบเป็นแพรคือก้านดอกเก่านี่คือแบบว่าดกมากคุณผู้ชมอันนี้ก็มาติดกับต้นไม้ก็งามเลยไม้ที่เป็นแบบว่าทรงแบบแพรยาวๆหน่อยนะนี่แบบนี้เลยมัดติดรับรองเวลาออกดอกคุณผู้ชมอลังการงานสร้างเอื้องผึ้งนะครับอันนี้เป็นเอื้องผึ้งหลวงนะมันจะใหญ่นิดนึงใบมันจะใหญ่แล้วก็ลำเขาก็จะใหญ่ นะครับดอกก็จะดกนะครับนะอันนี้450บาทมารายการวันก่อนคุณผู้ชมเอื้องใบหมากงามมากโดนน้ำฝนนี่คือผมเอาตากฝนไว้แบบนี้เลยนะนี่นะ ติดกับกระเช้าสีดาเริ่มงอกออกมาละกระเช้าสีดาปีกผีเสื้อราคา350บาทนะครับคุณผู้ชมนี่งาม เอื้องหมากหัวมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะมันยิ่งโดนแดดยิ่งแบบงามแบบผ่องเลยคุณผู้ชมแค่ต้นเขาก็งามละเหลือแพรเดียวแพรสุดท้ายนะคุณผู้ชมเป็นแพรเลยนะอันนี้นะเป็นแพรยาวๆแบบนี้เลยมีแบบเฟิร์นนาคราชมีอะไรแบบติดเต็มไปหมดเลยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะ 0882721656 มาข้างหน้ามีอะไรบ้างคุณผู้ชม จำปาแววโอ้โหดูหน่อมันออกมาใหม่คุณผู้ชมนี่ก็หน่อไม้นะครับนะ มีกระถางเดียว180บาทจำปาแววไม่ใช่แววมายุรานะครับเป็นจำปาแววดูหน่อใหม่ข้างบนที่แตกตะเกียงออกมาพวกนี้ก็ตัดไปขยายได้เลยคุ้มสุดๆ180บาทดูหน่อ3หน่อนี่ก็คือคุ้มละนะครับแขวนในที่โล่งแจ้งแสงเยอะๆลำเขาก็จะตั้งขึ้นไปนะครับติดต่อเข้ามาครับคุณผู้ชมท่านไหนฟังไม่ทันก็รบกวนฟังซ้ำๆนะคุณผู้ชมจะได้แบบว่าจดชื่อไว้นะครับนะรายการถัดไปคุณผู้ชมแปลงสีฟันเผือกโอ้โห หน่อนี่คือแบบ <coughs> สมบูรณ์มากคือได้ปุ๋ยได้ยาแบบว่าครบสูตรอะคุณผู้ชมหน่อเขาก็จะดกออกแบบนี้เลยหลายท่านที่ซื้อไปนะครับนะลองเอาไปให้ปุ๋ยให้ยานะครับนะรับรองหน่อมันก็จะดกแบบนี้แหละแล้วก็แขวนไว้ในที่แบบว่าโล่งแจ้งนะคุณผู้ชมมันก็จะงามแบบนี้เลย250บาทนะครับแปลงสีฟันเผือก อันนี้เป็นตัวเผือกนะเป็นตัวสีขาวนะครับนะอันนี้ก็งามคุณผู้ชมดูงามมากต้นยาวมาก ต้นสวยมากนะครับมีอยู่2กระเช้าครับคุณผู้ชมแปลงสีฟันเผือกกระเช้าละ250บาทเท่านั้นนะครับกระเช้าละ250บาทมีอยู่2กระเช้ามารายการถัดไปสายสามสีปลาไทยแบบมัดครับคุณผู้ชมแบบมัด อันนี้เป็นแบบมัดนะครับนะสายสามสีป่าไทยอย่างที่บอกสายสามสีป่าไทยมันก็จะมีครบทั้ง3สีนะครับนะราคามัดละ150บาทคุณผู้ชมมีอยู่2มัดก็ค่อนข้างงามนะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับนะแล้วก็มาตรงกลางก็จะเป็นเอื้องผึ้งนะครับคุณผู้ชมเอื้องผึ้งวันนี้แพรจะไม่ใหญ่มากประมาณฝ่ามือฝ่ามือ นี่นะ ประมาณฝ่ามือ ฝ่ามือก็พอปลูกพองามแหละคุณผู้ชมนี่ก็สวยงามเนอะเนาะปลูกแบบนี้มันอย่างนี้ก็10ช่อน่าจะมีได้ถ้าเขาออกดอกนะ เอาไปมัดติดขอนไม้ก็ได้ เอาไปมัดติดกับ ต้นไม้ก็งามนะครับแพรละ150 1 2 3 4 5 6มีอยู่6แพรคุณผู้ชมนี่งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเอื้องผึ้งแพรขนาดเท่าฝ่ามือราคาแพรละ150 บาทมาตรงกลางคุณผู้ชมมาตรงกลางมีอะไรบ้าง มีวันนี้ได้อะไรอ่ะ งามมากคุณผู้ชมอะไรอ่ะ อันนี้ ช้างงาเดียวคุณผู้ชมช้างงาเดียวคือแบบ เป็นไม้กอนะอันนี้เป็นไม้กอ แล้วหน่อคือ ดกเวอร์วังอะไรขนาดนี้แบบว่างามมากสดมากคุณผู้ชมเอาไปปลูกใส่กระถางนะ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นลิ้นสีม่วงคุณผู้ชมลิ้นสีม่วงด้วย เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ ไม่ใช่กล้วยไม้ดินนะ ปกติเขาก็จะอยู่บนต้นไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ คุณผู้ชมอยู่บนต้นไม้ซะส่วนใหญ่ งามเป็นกอหายากนะครับ เป็นกอแบบนี้นี่คุณผู้ชมดูดอกเขานี่คือดอกเขานะ เอาไปปลูกใส่กระถางดินเผาแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปนะครับนะเขาก็จะแตกหน่อ งดงามเนี่ยคุณผู้ชมงามจริงๆ ช้างงาเดียวเป็นไม้กอ650 บาทนะครับ มารายการถัดไปเป็นอายเลสใบช้าง อันนี้เป็นอายเลสของพม่านะกำลังออกดอกนะครับคุณผู้ชมนี่2ช่อนี่ยาวๆนี่ กระเช้าหนึ่งก็มีประมาณ2ต้นนะครับ180 บาทครับคุณผู้ชม เอาไปแขวนรอดูดอกได้เลยนะครับ กระเช้าละ180 บาทกำลังมีดอกนะ แล้วก็มีนี่อีกหนึ่งกระเช้านะครับมีนี่อีกหนึ่งกระเช้าอุ้ยร่วงไปละ นี่อันนี้ก็กำลังออกช่อดอกหรือ2ช่อแบบยาวๆเลยคุณผู้ชม180 บาทมีอยู่2กระเช้านะครับเป็นอายเลสตัวของใบช้างเป็นตัวของพม่าเขานะครับเป็นตัวของพม่าเขาสนใจก็ติดต่อเข้ามา 0882721656 แล้วก็มีอายเลสคอแดง อายเลสคอแดงกอนี้งามมากคุณผู้ชมดูเป็นไม้กอนะครับ ใบสดเขียวมันอย่างกับช้างเลยนี่นะครับนี่350 บาทให้ต้นนี้ไปด้วยเลยนะครับคุ้มละ ให้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนี้นะครับรวมไปนี่เลย350 บาทติดต่อเข้ามานะครับงามนะคุณผู้ชมงามดอกมันจะไม่ช่อใหญ่เหมือนใบช้างนะครับช่อมันจะสั้นๆเป็นหลอดๆนะครับจะไม่เหมือนของใบช้างใบช้างมันจะ ช่อดอกใหญ่กว่านะครับนะแต่ว่าสีมันอาจจะจืดกว่า รายการถัดไปคุณผู้ชมช้างน้าวเผือกหน่อเขียวแบบ เขียวใสมรกตมากอันนี้ตัวนี้เป็นช้างน้าวเผือกนะครับนะดอกสีขาว200 บาทนะครับแล้วก็จะมีคลั่งสั้นคุณผู้ชมโอ้โหคลั่งสั้นอันนี้นี่คือลิ้นงามมาก สายยาวด้วยดูลิ้นขาวข้างในด้วยนะครับนะติดต่อเข้ามาครับคุณผู้ชม 2 1656 นี่ งาม ดอกคือหอมมาก ฟุ้งฟิ้งมากนะครับนะ 200 บาทครับคุณผู้ชม มารายการถัดไป อันนี้เป็นสายแสมสีป่าไทยนะครับนะ เป็นไม้กอคุณผู้ชม เป็นไม้กอ เป็นไม้กอ กอละ 250 นะครับ สายแสมสีป่าไทย มันจะมีครบทั้ง 3 สีนะ ค่อนข้างสมบูรณ์สวยงาม มี 1 2 3 มี 4 มี 5 กอ คุณผู้ชมมี 5 กอ ติดต่อเข้ามานะครับ หมดแล้วหมดเลย แล้วก็รายการสุดท้ายวิดีโอวันก่อนคุณผู้ชม เอื้องสายคำปอน สวยเวอร์ ทำไมไม่มีใครเอาอ่ะ มันแพงไปเหรอครับ เป็นกอใหญ่นะ ดูแผงรากเขานะครับนะ เป็นแผงรากเขาแบบว่าสมบูรณ์มาก ปลูกในที่แดด เป็นเอื้องคำสายหรือสายคำปอน วิดีโอก่อนผมขาย 700 บาท วันนี้ลดราคาเหลือ 600 นะครับ 600 เท่านั้นคุณผู้ชม งามมาก ดู อลังการงานสร้างนะครับนะ 10 วิดีโอ เอ้ย 10 นาทีละคุณผู้ชม วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า อยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนี่ก่อนนะ ร่วงไปละสองอัน ติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 นะครับ 1656 เบอร์นี้นะ แอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับนะ ฟ้ามุ่ยก็มีวันนี้นะครับนะ แล้วก็มีเอื้องคำ เอื้องคำก็งาม คุณผู้ชมดู งามเวอร์ งามจริงๆ นะครับนะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ